Two, three,
สวัสดีครับ
one, two.
วันนี้ช่อง Daddy do มัน คุณพ่อจะมาซ่อมรองเท้ากอล์ฟนะครับ ของคุณพ่อที่ใส่เล่นพื้นหลุด พื้นหลุดแต่ทากาวเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องมาเย็บ ถ้าทากาวอย่างเดียวเอาไปใส่อีกก็จะหลุดเหมือนเดิม นี่คุณพ่อซื้อเข็มมานะครับ เข็มมาสองอัน จากทาง Shopee เป็นเข็มแทง
Good job, guys. Let's place the couches here.
เข็ม แทง แล้วก็เข็มเย็บนะครับ จะมีหัวเป็นตะขอซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับสองอันเลือกซื้อได้สองม้วนนะครับ ได้สองม้วน
Let's use pillows to make walls.
แล้วก็ทำการเย็บไปละคือตอนแรกเนี่ยคือมีปัญหาก็คือรองเท้ากอล์ฟรุ่นนี้มันไม่ได้ หุ้ม
I really like it, but I think we need more pillows.
พื้น มันไม่ได้หุ้ม หุ้มตัวรองเท้าขึ้นมาก็อย่างเงี้ยมันจะเย็บง่าย มันจะหุ้มแค่ตรงหัว แล้วก็ตรงพื้นมันจะเป็นโฟม แล้วก็อัดพื้นแบบมีดอกดอกเกาะหญ้าเป็นพื้นแข็ง ตอนแรกเย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้ แต่ตรงนี้มันเป็นโฟม
Something is missing.
พอแทงเข็มเข้าไปแล้วโฟมมันยุ่ยกระจุย
Toy.
มันก็เลยต้องมาเย็บ
Let's decorate our fort.
เย็บตรงพื้น ใต้พื้นเนี่ยเลาะ ตอนนี้เราเย็บเป็นตามขอบไม่ได้เพราะมันมีปุ่มของรองเท้าด้วยก็ต้องหลบไปหลบมาหลบไปหลบมานะครับ ก็ลองหัดเย็บดูนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาลองดู เย็บมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ละเราจะเย็บต่อไป
Our guard.
นะครับ แล้วก็นำร่องด้วยเข็ม เข็มเจาะ ถ้าเราใช้เข็มเย็บเลยเนี่ยบางทีมันต้องใช้แรงเยอะก็ใช้เข็มเจาะแทงนำร่องไปก่อนนะครับ
The best couch castle fort ever.
เข็ม นำร่องไปก่อน
Sweet Alice, now let's bring something to sit on.
What? How did the T V turn on?
No worries, I will turn it off now.
อืม
Wait, don't press anything yet.
โอเค
Don't worry, sister. The T V is off.
แทงไปก่อน
Relax. What's the worst thing that can happen? The floor will become lava. <laughs> No one will save us now.
I told you, Ivan. Don't press the button. What did you do?
Oh no!
Sorry.
Why are you standing, Ivan? Do something, please!
Okay, okay, okay.
Well, something's better.
Ivan, help! Press the button again. That's much better. What? You gotta be kidding me! Where's my shovel? That's not fair.
Ivan, you pressed the red button. So you don't get water.
I mean, fair enough. Right, guys?
Marie, I'm scared. Help me. Don't be scared, Alex. Jump on my board.
Great job, guys.
Ivan, catch it. It was your bad, obviously. But I have your back, love.
จะจบแค่ตรงสีดำดีกว่า
Okay, I'm ready. Come on.
นะครับเราจะเย็บให้ดูวิธีการเย็บ ง่ายๆพ่อบ้าน
Oopsie.
ซ่อมรองเท้าเองได้
The situation is under control.
ก็
Let me try another button.
เราใช้ ด้ายสองเส้น ข้างในสีดำข้างนอกสีชมพูตามสีพื้นตอนแรก
Ivan, I know what to do.
เพื่อไม่ให้ สับสนเวลาคล้อง
You have to dance to dodge them.
สีดำเดี๋ยวมันจะเหมือนสีชมพูกันทั้งคู่มันก็จะงง นะครับ มัดปมแล้วก็ มัดปมสีดำ แล้วก็ ทำเป็นอย่างนี้ไว้
Yay, we're out!
ไว้นะครับเป็นห่วง
Two.
ก็ใช้เข็ม เย็บเนี่ย แทงเข้าไปคล้องดึงออก
I hope I'll be lucky this time.
มา
Let's try again.
นะครับ ดูเลย แทงเข้าไป
Thanks, Ivan.
นะครับ ปึ๊บแล้วก็เอาสีดำเนี่ยคล้อง
Oh, I get it now.
คล้องแล้วก็ เข็ม ดึงออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับ
I'm coming for you guys.
ดึงออกมาเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย วิธี อย่าง นี้
What's wrong with this remote?
แล้วก็ พันเชือกสักหนึ่งรอบแล้วก็จับเส้นสีชมพูมา สอด ดึงออกมา
Ivan, look, there's no lava.
นะครับ
I don't know.
แล้วก็
I will find the right combination to stop lava.
ดึง สีดำกลับไปแล้วก็ เอาปม
Oh no, that was my last chance.
ปมที่สีดำเนี่ย
Oh no!
มัดกับสีชมพูดึงให้มันจมลงไปหน่อยนึงเพื่อความสวยงามโอเคเห็นไหมครับจมลงไปแล้ว แล้วก็ทำเหมือนเดิม
Hello, is it fire emergency?
ก็ใช้เข็ม
We need help. I'm on my way.
เย็บเนี่ย แทงลงไป มองไม่เห็นปุ่มเลย
Good luck.
แทงลงไป ปุ๊บแล้วก็ ม้วนด้ายสีดำเป็นบ่วงเนี้ยแล้วก็คล้องเข็ม ก็ดึงออกมา อืมนะดึงออกมาอย่างนี้
I can't believe it. Thank you for saving Me.
เออ ครับ วงเป็นของหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ
Great job, guys! For any situation, there is right combination.
อืมนะครับง่ายๆอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆ สี ดำคล้องตรงหู
It's very hot here. I need to fix it. I don't like it when it's hot. It might help me. Looks like something cold.
ขอบไป
Whoa.
ดึงออกมา
It's so cold. I don't like it when it's cold.
หมุนหนึ่งรอบ
Uh-oh.
แล้วก็จับ
Water deep.
ว่าสีชมพู
Way better.
ก็ดึงใต้สีดำ
I need to fix it.
ดึงให้แน่น
This looks like something
เอาให้จมเข้าไปปุ๊บ
Try.
Why so hot again? I need to make it colder here.
อืมก็สีชมพูมาขอ
Why is it so cold? I don't like it.
โอเค
Again? I'm very angry.
ทำบ่อยๆแล้วก็คล่อง ช่วงแรกไม่คล่อง
Cold.
ถ้าเราไปเย็บที่ร้านเองก็ หลายๆคู่ก็จะ เปลืองตังค์เหมือนกันก็ซื้อเข็มมาสองอันนี้แค่ อันละยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาทแค่นั้นเอง
Refreshing. Much better. Mm. What is this? Blanket?
หมุนหนึ่งรอบ
Finally warm.
ได้ก็ม้วนละยี่สิบห้าบาทเลือกเบอร์ให้ถูกตามเข็ม นะครับ ช่วยเราประหยัดที่บ้านก็มีรองเท้าเปิด
Are you a ghost?
รองเท้า
It's my biggest fear.
ที่ต้องการซ่อมอีกตั้งสี่คู่ก็เลยลอง ซื้อมาทำเอง
Please don't hurt me.
นะครับคุณพ่อบ้านก็สามารถทำได้ ว่างๆวันหยุด
Steffi, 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 Steffi! What?
ยากเลยใช่ไหมครับ
There's someone in my room that looks like a ghost.
นี่ครับ
Alan, don't watch her movies.
หนึ่งสองรอบ
Just come with me, I'll show you.
Okay, let's go.
โอเค เดี๋ยวเหลือปุ่มหนึ่ง ก็จะสุดที่เจาะไว้แล้วแล้วก็เจาะต่อ
Trust me, it was here.
Alan, don't be silly. Ghosts don't exist. Uh-oh.
Go away, go away, go away, don't hurt me, don't hurt me.
Don't take me, take the toy. Yeah! Alex!
I already knew it's Alex. I wasn't scared at all.
Yeah!
Next one to come to the board is... Please look me, please look me. Oh. What is this? Oh? What are these? I got it. Come here. Hmm. Hmm. Solve these problems. I don't know. Maria, help!
อืมแล้วก็เชือกสีชมพูของ แล้วก็ดึงผ้าสีดำลงไป โอเค ตอนนี้ก็จบที่เราเจาะไว้ สีดำแล้วนะครับ รองเท้าก็จะแน่นคราวนี้ไม่หลุดแล้วไปตีกอล์ฟ โอเค
Maria, thank you. They helped me a lot.
ก็ง่ายๆแค่นี้แค่เองพอบานสามารถซ่อมเย็บรองเท้า ได้วันนี้นะครับช่อง Daddy do มันจบแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ